ไป
ค่อยๆนะ เรากำลังจะไปเกาะไหหลำนะครับ นี่
นี่ไงถึงเกาะแล้ว
ตอนนี้เรามาถึงเกาะไหหลำแล้วครับ มีไหมมิกปะการังอ่ะ
ไม่มีเลย <laughs> มีแต่สาหร่าย
นี่แต่สาหร่ายเหรอ
แล้วก็มีปลาอยู่ตรงหน้าด้วย ปลาอะไร
ปลาอะไรปลาเป้าอ่ะ หรือว่าปลาซิว
ปลาซิว
ปลาซิว มีมะ
มันเย็นมันเย็น
อันนี้สบายครับผมใส่ชูชีพ ก็จะลอยนะครับผม ถ้าไม่ใส่ชูชีพนี่ก็จะลอยอยู่แล้ว
รออยู่แล้ว
เห
เพราะว่าคือตรงพุงเขามันมีอะไรที่พิเศษมาก
รอ รับน้ำหนัก
รับน้ำหนัก
เลยลอยได้
เคยเอาน้ำมันอันนี้ไหมคุณผู้ชมน้ำมันพืชกับน้ำเปล่าอะเทลงกันน้ำมันมันอยู่ข้างบนนะ
นะ <laughs>
พอแล้ว
ไม่จริง คนอ้วนนี่ตัวจมเลย
เหรอ
นู่น ตรงนู้นสวยสุด
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ต้นไม้มีต้นอะไรด้วยไม่รู้เต็มเลย
ตัวนี้สวย
ผมเป็นคนที่กลัวอะไรแล้วจะกลัวอยู่แบบนั้นนะคุณผู้ชม
<laughs> กลัวอะไรอ่ะ
กลัวปลาปักเป้าครับผม
กลัวปลาเป้า
เนี่ยตอนแรกที่เรามาตรงเนี้ยเจอปักเป้าแล้วแบบว่ามันว่ายมากัด
กัดด้วย
มันว่ายมากัดเลย
ผมเป็นคนที่กลัวอะไรแล้วกลัวมาก
ระแวงเลย ตัวไม่ใหญ่มากตัวมัน 2-3 นิ้วเลย คือถ้าส่องกล้องไปใต้น้ำนี่เห็นหมดเลยนะมันใสมากเลย
มีปลาไหมแถวนี้มีปลาเปล่า
ไม่มีไม่เห็นผมไม่เห็นสักตัวเลยเห็นในปักเป้า
แต่ผมขอไม่เดิน เพราะว่าตรงนี้เรายังไม่ได้มาสำรวจ
ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหินโอ้โหคิดว่าปักเป้า
นนท์บอกว่าถ้าเจอปักเป้าจะจับมาให้คุณผู้ชมดู
ก่อนผมจะจับมันน่าจะกัดก่อน ฟันเหมือนนกแก้วอ่ะ
นี่เรามาถึงเกาะหำไหลแล้ว
ใหญ่มากอ่ะ โอ้โหพี่เกมถ้าเอาเปมาด้วยนะ มัดนอน
ใช่
มัดเปนอนกลางน้ำเลย
น้ำมันจะลงเรื่อยๆนะครับผมมันจะลงแบบตื้นมากเลยนะ
แต่กลางคืนมันก็ขึ้นเนาะ
ตอนเช้าตอนกลางคืนมันจะขึ้นไปตรงถึงกอไผ่นู่นเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวแล้วมันก็จะลดลงเรื่อยๆตอนเย็นก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับตอนเย็นเนี่ยกำลังเล่นน้ำสนุกเลย อันนี้ก็พิกัดอยู่ตรงไหนนะผาเลือดเหรอ
หาเลือดครับผม
ผาเลือด
ไอหาดอะไรนะ หาดสวนไผ่
พูดยังไง หาดสวนไผ่ก่อนถึงเขื่อนสิริกิติ์ครับ
ใช่นะครับ
เส้นใน นี่ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้สวยมากพี่เจมส์
โอ้โห
หุบเขา
ฟาด ผมว่าตอนกลางคืนนี่ปลาน่าจะมาอยู่แถวนี้นะถ้าน้ำขึ้นมานะ
ตรงเนี้ยเงียบมาก แว่นก็ไม่มาเลย
สวยอ่ะ มาสำรวจได้เลยนะครับผมมีหอยไหม
ไม่มี
ไม่มีหอยเหรอ
มีพี่เกม
มีไหม
เนี่ยเต็มเลย
หอยยัง
ไอ
หอยเสียม
เขาเรียกว่าหอยอะไรอ่ะ
หอยเสียมหอยอะไรมีไหม
แป๊บนึง หอยที่มันเป็นขดๆอ่ะเนี่ย
อ๋อนี่หอยเล็ก พวกหอยเสียมหอยอะไรอะหอยทรายอะไรเงี้ย
นี่หอย
<laughs> หอยทรายอะไรเงี้ยไม่มีเหรอ
นี่ได้หอยอันนี้อ่ะ โอ้เยอะมากเลยอ่ะเต็มเลย
นี่ผมเจอหอยใหญ่ครับผม
อ๋อหอยใหญ่มาก
ใช่ ใช่หอยเหรอ มันไม่มีกุ้งอ่ะผมคิดว่ามันจะมีกุ้งนะเนี่ยพี่เกม
ไปเราไปเล่นน้ำมาเถอะ
กุ้งแม่น้ำอ่ะ
เราไปเล่นน้ำตรงโน้นดีกว่าไป นี่
อ้าว สบาย สบาย
ตัวเบ้อเร่อใส่ชูชีพสีชมพู
ไม่ผมกลัวปลาปลากระเป้าผมถึงไม่เอาตีนลงไปด้านล่างไง
อ๋อ
ผมกลัว เพราะว่าผมเคยโดนมันกัดหลายตัวมาก
แหว่งเลยนะ
ฮะ
นิ้วเท้าแหว่งเลยนะมันกัดอ่ะ
เหรอ
นี่บางทีมันชอบกัดตรงนี้เนี่ย
มันจะเป็นวงอ่ะ
มาครับมาเล่นน้ำด้วยกันคุณผู้ชม สนุกมากแม่น้ำน่านนะครับผมน้ำเขียวเป็นมรกตเลย
น้ำจริง
หญ้าพี่ มีหญ้าด้วย หญ้า
มีโขดหินให้ขึ้นปีนได้ น้ำตื้น สนุกมากครับน้ำเย็นสบายครับ
ถ้าบ้านอยู่ใกล้นี่มาทุกวันเลยนะเนี่ย
เหรอ
ใช่
นี่ต้องเอาโทรศัพท์นนท์กลับไปด้วยนะพี่เกม หรือว่าไว้นี่โทรศัพท์นนท์
เอาไว้นี่แหละ
เอาไว้นี่แล้วรูปที่ถ่ายไปเมื่อกี้
ไปได้ก่อน
กลับบ้านยังครับ
กลับบ้านครับเพราะว่าเริ่มเย็นแล้ว หิวข้าว
กินแต่ข้าวไปไหนมากินแต่ข้าว
หิวอ่ะ
วันนี้ก็ไก่เป็นตัวละซ่าอีก
ฮะ
เราเล่นน้ำเหนื่อยแล้วไงพี่เกมเราหิวแล้วตอนนี้เพราะว่าเล่นนานแล้วผมเล่นตั้งแต่บ่ายหนึ่งแล้ว
ฮะ เหรอ
ใช่ต้องกลับแล้ว เย็นแล้วเนี่ย
อันนั้นก็จะดำปลาต่อแล้วไงนะ
ดำมองดูปลาครับ
ดำน้ำดูปลา
แต่ว่าข้างใต้นี่คือมันใสมากเลยนะ
ปะการัง
เรามองไปเห็นปะการังเห็นอะไรหมดเลย
โอ้ยเห็น
โอเคครับตอนนี้ก็ น่าจะ 5 โมงเย็นแล้วมั้ง
ใช่ประมาณ5 โมงกว่า
เพราะว่าแดดไม่มีแล้ว
รู้สึกว่าหน้าตัวเองอ้วนมากเลยตอนนี้
วันนี้ขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับผม
หนาว
แต่ผมยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ
พี่เกมเพิ่งลงอ่ะ
เย็น
ผมลงกันนานแล้วเล่นกันนานแล้วอ่ะ
ตัวเองขึ้นไปรอพี่อยู่ข้างบนก่อนเดี๋ยวพี่จะเล่นคนเดียว
เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ก็ได้
ไม่รอบนี้เนี่ย
เล่นคนเดียวจะเล่นกับใครเขาขึ้นกันหมดแล้วล่ะ
รอบหน้ามาไม่ครบแล้วนะ
มิกก็จะไปค่ายแล้ว
ก็เดี๋ยวเล่นนี่สัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้
โอเค
เดี๋ยวปิดคลิปก่อนก็ได้งั้นอ่ะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมกับน้องๆก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับผ่านมาอุตรดิตถ์นะครับก็มาเที่ยวได้นะครับมีหลายหาดเลยนะฮะ
เยอะมาก
ใช่ค้นหาใน Google มีไหม
มีครับ
มีเนาะ
หาดไผ่
ไม่มีหลายหาด
แล้ว
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะ
แต่ละหาดสวยมากด้วยนะ
แต่ละหาดก็มีเยอะนะครับผม
บางหาดก็จะมีปลาแบบชุก
บางหาดก็มีแพ
มันไม่ขึ้นนะ
บางหาดก็มีแพให้นั่งเล่นสบายนะครับผมนอนได้อะไรเงี้ยแต่หาดนี้ไม่มีแพนะครับผม อะไรอ่ะ
ปรับครับ พอละพอละ
อ้วนจัดเลย
มันปริ
โอเคครับผม
ครับ
เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดี
สวัสดี
คร
ครับ
ครับ
ับสวัสดีครับ
ไปดำดูปะการัง
สุดยอด
ดูปากกาลัง
สนุกเวอร์